ปกติใหม่ อะไรอะไรก็เปลี่ยน เดี๋ยวนี้มันเลยอยู่ยาก How to เอาตัวรอดจากเชื้อโรค สองพันยี่สิบ หนึ่ง เราต้องปกป้องตัวเองจากเชื้อโรค เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องเจอกับเชื้อโรคอะไรบ้าง เราจะต้องปกป้องตัวเองให้ได้มากที่สุด New Normal
ลำบากไหม อ่ะรับสิ ไม่ทัน
เอา
ใช่ไหม โทรไม่ละ ถ้าจะยุ่งยากขนาดนี้ใช้นี่ดีกว่า นาโนไนมี Silver Nano กำจัดเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉีดแค่ครั้งเดียว
อ๋อ สอง เราต้องปกป้องตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอกับเชื้อโรคเมื่อไหร่ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ New Normal
พลุงพลัง ล่วงนี้แหละ มันเข้าได้ไหมนะ นะลำบากพี่เขาอีก ขอบคุณพี่เขาด้วย
ขอบคุณค่ะ
จะล่วยแล้วนะ ป้าปะช่วยน้องหน่อย ลำบากเกินไปไหมเนี่ย
โอ้ย หายไปไหนอีกขวด
ถ้าจะลำบากขนาดเนี้ยอ่ะ นาโนไนที่มี Silver Nano ปกป้องนานต่อทั้งวันจบ
สามปกป้องเชื้อโรคได้แล้วก็ต้องสวยด้วย
อ่ะยังไม่จบ งานผิวก็มา
จะ normal ไหน ความสวยก็ต้องมาก่อนเสมอ
เนียนนะเนี่ย
New Normal
Beauty shot สวยจริงๆ เกือบดีแล้วไง คันนะดิเกาใหญ่เลยทีนี้ ผิวแตกซะขนาดเนี้ยก็เล่นถ่ายแอลกอฮอล์ทั้งวันผิวที่ไหนจะทนไหว แต่ถ้าใช้นาโนไนทำมาจากแร่เงินธรรมชาติไม่ทำให้ผิวเสีย โลกมันเปลี่ยนก็เปลี่ยนตามโลกมั้งเหอะ ด้วยนวัตกรรม Silver Nano ที่มีอนุภาคขนาดเล็กเกาะติดได้ถึงระดับเซลล์ผิวปกป้องคุณจากเชื้อโรคยาวนานตลอดทั้งวัน สกัดจากแร่เงินธรรมชาติไม่ทำให้ผิวแห้งเสีย
นาโนไนน์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
New Normal ต้องนาโนไน